คุณแม่ฝากกะปิคั่วเสวยสูตรชาววังของโปรดพี่ต้นกล้ามาให้ค่ะ
คุณแม่ยังจำได้อีกเหรอครับว่าพี่ชอบ
ไม่ใช่แค่คุณแม่จำได้นะคะ พีก็จำได้ค่ะ
นี่น้องพีคงไม่ได้มาสัตหีบเพื่อจะเอากะปิคั่วมาให้พี่อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะ พอดีพีมาประจำที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรือแล้วนะคะ
ทำไมขอย้ายมาได้เร็วจังครับ
พีทำเรื่องไว้นานแล้วอะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้บอกใคร รอให้อนุมัติก่อนนะคะ แล้วว่า พีก็อยากมาเซอร์ไพรส์พี่ต้นกล้าด้วยค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมคะ
มากเลยครับเซอร์ไพรส์มากเลยครับ
ผมนี่อยากเข้าโรงพยาบาลทุกวันขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับ
อ้าวเฮ้ย ไหนวันก่อนยังบอกอยู่เลยว่ากลัวโรงพยาบาลไง
บอกตอนไหน แหมก็ มีคุณหมอสวยๆอย่างคุณหมอพีอยู่ใครจะไปกลัววะใช่ไหมพวกเรา
พี่ต้นกล้าไม่ดีใจเหรอคะที่พีมาประจำที่นี่
ดีใจสิครับพี่ดีใจมากเลยครับ
สงสัยคงจะดีใจมากไปหน่อยนะครับดีใจจนยิ้มไม่ออกเลยครับ
แพรวมันเป็นอะไรของมันนะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวไม่เงยหน้าจากจาน
ก็มันไม่อยากเห็น ภาพบาดตาบาดใจไง
เอ่อคุณหมอพีครับ ถ้างั้นให้เกียรติมาทานหมูกระทะกับพวกเรากันก่อนนะครับคุณหมอคนสวย เดี๋ยวผมไปเอาจานมาให้นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพอดีพีต้องรีบกลับแล้วนะคะพรุ่งนี้มีงานแต่เช้า งั้นพีขอตัวกลับก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งครับ
ค่ะ กลับก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ กลับดีๆนะครับ
ค่ะ
เจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
เกิดเป็นพี่ต้นกล้าเนี่ยชีวิตดีจริงๆเลย มีแต่ผู้หญิงมาติดพัน
อืมนั่นสิ ดูท่าแล้วเนี่ยนะ คุณหมอพีคนสวยเนี่ยจะมาแรงแซงโค้งคะแนนนำโด่งยิ่งกว่าคนอื่นๆอีกนะเนี่ย สงสัยนะอีกไม่นานคงจะมีข่าวดีแน่นอนเลยวะ เฮ้ยจริงจริง
เออ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณแพรวจะรีบไปไหนล่ะครับ
ฉันง่วงแล้วอะค่ะ กลับก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ กลับก่อนนะคะคุณโชค
บ๊ายบายครับ
ส้มอร่อยครับ
ไอ้คิด นี่ถ้าว่างมากเนี่ยนะ เคี้ยวเล่น พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหลูกพี่อ่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
มืดแล้วพี่จะปล่อยให้น้องพีเดินกลับเองคนเดียวได้ยังไงล่ะครับ น้องพีพักผ่อนนะครับ แล้วเจอกัน
ที่ดูสนิทกันก็เพราะว่า ฉันรู้จักกับเขาตั้งแต่ประถมนะคะ เขาเป็นเพื่อนพี่ชายฉัน อ๋อ
แล้ว
อย่ามองแบบนั้นสิคะ รู้จักกันมานาน แต่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
เฮ้ยโชคโชค น้องแพรวอ่ะ
เมื่อกี้ตอนพี่ออกไปส่งคุณหมอพีคุณแพรวเขาก็ลุกออกไปเลยครับ จริงๆท่าทางผมว่าคุณแพรวดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ทางที่ดีพี่ควรจะรีบไปเคลียร์นะ
เออดีเหมือนกันเว้ย
จะไปไหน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 ไม่ให้พี่ไปไหน
ฉันมีธุระต้องไปทำเว้ย มีธุระกินกันไปเลย ไปแล้ว
โอ้ไม่เอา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 
เฮ้ยแต่ฉันต้องไป
ผมผมไม่ให้พี่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าพี่จะดื่ม แก้วนี้หมด
คิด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 เอาอีกแล้ว แกก็รู้พี่ต้นกล้าคออ่อนดื่มไม่ได้
โอ้ยคอคออ่อน